สำหรับงวดประจำวันพุธที่2พฤศจิกายน เลขที่ออก 2 3 3 2 3 7 3 2 3 7 2 3 7 3 7 3 2 เด่นเข้า รองเข้า และก็เข้า 3 2 3 7 เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องทั้งสปป.ลาว และพี่น้องคนไทยทุกทุกท่านทุกทุกคน สูตรบนล่างหวยลาว2ตัว งวดนี้จะเป็นงวดที่ 67 ประจำวันศุกร์ที่4พฤศจิกายน 2565 สำหรับงวดที่ผ่านมานั้น เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชม และก็เข้าทั้งเด่นทั้งรอง สำหรับงวดนี้ เลขเด่น ฝั่งเลขเด่นคือเลข7ทางช่องของเรา ไม่สนับสนุนการพนันขันต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม นี่คือให้แค่เป็นแนวทางในการซื้อสลาก หวยลาวพัฒนา ฟังเลขรอง เลข8สำหรับผู้ใดชอบ ก็ตามได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้ใดบ่ชอบบ่มักกะผ่านได้นะครับ เลข7เลข8เลขคำนวณ 0 1 4 5 และ 9 ฟังเลขเด่นได้ 70 71 74 75 79 ฝั่งเลขรองจับคู่ได้ 80 81 84 85 87 และ 89 กัน 77 88 ให้ฟรีฟรี ขอจงโชคดี ของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผมนะครับท่านผู้ชม สูตรบน-ล่าง หวยลาว2ตัว หวยลาว2ตัวก็คือหวยลาวพัฒนานั่นแหละครับท่านผู้ชม งวดนี้สิเป็นงวดที่ 67 ประจำวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ฝั่งเลขเด่นคือเลข 7 ฝั่งเลขรองคือเลข 8 และเลขคำนวณในตาราง มี 0 มี 1 มี 4 มี 5 มี 9 ฝั่งเลขเด่นจับคู่ได้ 70 71 74 75 79 และฝั่งเลขรองจับคู่ได้ 80 81 84 85 87 89 กัน 77 กับ 88 ให้ฟรีฟรี ขอจงโชคดี ของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผมนะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานั่น ผู้ใดที่มีโชคนำกะ ยินดีกับผู้ที่เพิ่นมีโชคมีลาภนำนะครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้า 32 เข้า 37 เต็มเต็มเลยครับท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคน ทางสปป.ลาวและพี่น้องคนไทย ที่อยู่ประเทศและที่อยู่ต่างแดน จงประสบแต่ความโชคดีมีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนนะครับ หวยเด่นหวยดัง สวัสดีครับ พบกันงวดต่อไป